สวัสดีค่ะพี่น้อง Yaisom SKM เกษตรแฟมิลี่ หรือว่าสวนโคกมืด เกษตรครอบครัวค่ะ สวนโคกมืดนี่ก็คืออยู่ในป่าเขตโคกมืดพี่น้อง Yaisom ก็เลย ตั้งเป็นชื่อของช่อง แต่ก่อนสวนสมสุข เพราะว่าตัวเองก็ชื่อ Yaisom เนาะค่ะ ต่อมาก็สวนโคกมืด ก็มีแต่คนเว้าสาวโคกมืด Yaisom ก็บ่ได้เป็นสาวเนาะแก่แล้วแบบนี้ก็เลย เปลี่ยนเป็น SKM กับสวนโคกมืดคือเก่าเนาะค่ะ อันนี้ก็สวนมะพร้าวน้ำหอมพี่น้อง ปลูกในโคกดินแห่บ้านเฮา ตอนปลูกใหม่ๆก็ บ่ได้คิดว่าสิได้ ติดลูกแต่ก็ใจมักก็อยากปลูกก็หลายคนก็ บ่ได้มั่นใจนำพี่น้อง ย่านน้ำย่านหยังบ่ถึงแบบนี้เนาะการดูแลบ่ได้ แต่ก็ เกินคาดพี่น้อง อันนี้คือมะพร้าวสุดแรก ที่ยังค้างคาก็สิเก็บไว้ให้แก่ก่อนพี่น้อง เพราะว่าทางบริษัทก็รับซื้อ มะพร้าวอ่อนก็สองชั้นเนาะทางบริษัทรับซื้อ มะพร้าวแก่ก็ราคาเดียวกันพี่น้องแล้วแต่ตลาดเขา ซื้อราคาใดก็ก็ราคาสูงกว่าบ้านเฮาอยู่พี่น้องเลย แต่การขายก็ยังติดขัดอยู่เนาะค่ะ เพราะว่า คนปลูกแถวนี้ก็น้อยแบบ มะพร้าวนี่อายุสี่ปีเลยพี่น้อง สี่ปีแล้วนี่ ตั้งแต่เริ่มปลูกเนาะ Yaisom ก็มีคลิปลงให้เรื่อยๆอยู่ เพราะว่ามะพร้าวโคกดินแห่นี่ เป็นแบบใด สิได้ผลติดมากติดหน่วยให้อยู่บอกก็เบิ่งเอานั่นนี่แหละพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังเริ่มแทงจั่นลายกว่าปีที่แล้วอีกนะคะ คาดว่าหลังปีใหม่สิให้ผลผลิต และก็สิได้ขายกว่าปีนี้อีก หลายเท่าอยู่พี่น้อง ปีที่ผ่านมาเมื่อกี้ติดลูกติดหน่วยก็ประมาณสามสิบต้นนี่แหละยี่สิบถึงสามสิบต้นเอง ตอนนี้ก็ มีแมงผึ้งมีมดแดงส้มน้ำเอาเข้าไปเออ ผสมเกสรไปน้ำพี่น้อง มดแดงส้มนี่ก็บ่นั่นปานใดเนาะกินแมงผึ้ง Yaisom มิ่มน้อยนะ จั่นนี้สิเป็นสังที่กระดอกระเดียแท้พี่น้องเบิ่งเอานี่เขาสิติดลูกให้เบิดอยู่บ่นี่ติดหน่วยให้เบิดอยู่บ่ ผู้พลืดแบบนี้เนาะ สงสัยยัน บ่เป็นหน่วยอยู่บ่ลืมเบิ่งเอารอลุ้นเนาะอันนี้ก็หาก็เห็นยังบ่เคยเจอพี่น้องเลย อันนี้ก็ด้านหน้าสวนนี่ เขียวชะอุ่มชุ่มชื่น ตาม วาระ หน้าฝน เข้าไปสวนลายก็บ่ได้พี่น้องยุงลายมั่มโอ้ย เป็นฝูงเลยงานนี่ อึมครึมอยู่พี่น้องนี่อันนี้ระยะห่างระหว่างต้นระหว่างแถวนะ ห้าคูณห้าเมตร อันนี้คือทางบริษัทเพิ่นแนะนำให้เนาะค่ะ ถ้าอยากปลูกห่างกว่าหั่นก็บ่เป็นหยังพี่น้องแห้งดี จังได้โล่งแน่เนาะ อันนี้คือมะพร้าวน้ำหอมพวงเงิน สัญญากะ ทำสัญญากับบริษัทกะสี่สิบปีพี่น้องราคาประกัน ต่ำสุดห้าบาทนะคะ แต่ว่าราคาตลาดสูงกะซื้อสูงนำพี่น้อง บ่มีปัญหาหยัง ต้นกล้าซื้อทางบริษัทนะต้นกล้าตายต้นหยังกะเคมคืนได้พี่น้องก็รอชมนำกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ มะพร้าวน้ำหอม ในโคกดินแห่ ในป่าโคกมืดพี่น้อง สวัสดีค่ะ